ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะ ดร.พรายพลคะ
สวัสดีครับ คุณวรวีครับ
แหมก็เกริ่นถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ย ดร.พรายพลไปที่ไอซ์แลนด์มา ไอซ์แลนด์ที่ประเทศเขาก็บอกว่าโอ้โหธารน้ำแข็งต้องเย็นเยือกแต่ว่าเขาเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างไรก่อนที่จะไปเรื่องเหล็กนะ ไปเรื่องหนาวๆก่อนที่จะไปเรื่องร้อนอย่างเรื่องเหล็กกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวที่ไอซ์แลนด์มา
ก็ ไอซ์แลนด์ก็อย่างที่คุณวรวีพูดนะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเต็มไปด้วยน้ำแข็งอะนะฮะแล้วช่วงนี้ที่ไปเนี่ยจริงๆแล้วเป็นฤดูร้อน
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยังมีธารน้ำแข็ง เอ่อที่เป็นแข็งตัวอยู่ตลอดปีตลอดชาตินะฮะ แต่เขาบอกว่า เอ่อคนที่นั่นนะฮะเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ธารน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งบนธารน้ำแข็งเนี่ยมัน ละลายไปปีหนึ่งเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลฮะล่นเข้าไปหนึ่งกิโล
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นนี่โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยหนึ่งกิโลที่เยอะเลยนะฮะแล้วก็พื้น
ค่ะ
ธารน้ำแข็งเขาก็เยอะ แล้วเขาก็คาดว่าภายในไม่ถึงห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เหลือเลยนะมันจะละลายหายไปหมดเลยธารน้ำแข็งพวกนี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่าเป็นสัญญาณที่สำคัญที่บอกว่าโลกเนี่ยกำลังร้อนจริงๆครับ
อืมค่ะอ่ะก็เห็นชัดนะคะโอ้เหมือนไอซ์แลนด์ก็เสียพื้นที่ไปเนอะ จากการน้ำแข็งนี่มันหายไปตั้งกิโลโอ้ถ้าแผ่นดินเราหายไปหนึ่งกิโลนี่เรื่องใหญ่นะคะแต่ว่าเอามาถึงเรื่องของที่เป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะเรื่องของ CBAM เอาเรื่องของไทยกับเรื่องของสภาวะโลกร้อนที่เราได้ไปแสดงจุดยืนในคอปยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดร.ไพพลลองเล่าซิว่าเออสถานะของเราอย่างไรระวังเป้าหมายในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเมื่อสักประมาณ สองปีที่แล้วเนี่ยนะฮะท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ท่านไปร่วมประชุม ระดับโลกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะที่เราเรียกว่า คอป ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็ให้สัญญากับประชาคมโลกเลยบอกว่า ไทยเนี่ย <coughs> จะต้องบรรลุ สิ่งที่เขาเรียกความเป็นกลางด้านคาร์บอน ภายในปีคศสองพันห้าสิบ อ่า
ค่ะ
ห้าสิบ เพราะนั้นมันก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก ไม่ถึงสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะ เราจะต้องทำให้ <coughs> การปลดปล่อยคาร์บอน ของประเทศไทยเนี่ย โดยสุทธิแล้วเนี่ยนะฮะ อ่ามันเหลือศูนย์ให้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้อสัญญาต่อไปบอกว่า จะให้การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้เหลือศูนย์เลย นะฮะโดยสุทธิเนี่ยเหลือศูนย์เลย
ค่ะ
ที่เขาเรียก net zero emission
Net Zero ค่ะ
ภายในอีกสิบห้าปีหลังจากนั้น
อ่า
ก็คือในปี สองพันหกสิบห้า ก๊าซเรือนกระจกทุกชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็ดีมีเทนก็ตาม
ค่ะ
ซัลเฟอร์ออกไซด์หรือไนโตรเจนออกไซด์อะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งถือเป็น ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยที่ก่อให้เกิด โลกร้อนเนี่ยนะครับ เราจะ ให้เหลือศูนย์เลย โดยวิธีการต่างๆนานา ก็อันนี้ก็เป็นการให้สัญญากับโลกไว้นะสำหรับประเทศไทยว่าเราจะต้องทำนะครับและเราก็คงจะต้องพยายามทำให้ได้เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย ประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ย ได้ทำสัญญาประเภทนี้กับประชาคมเรียบร้อยแล้วนะบางประเทศเนี่ย ถึงขนาดว่าอยากจะให้เกิด net zero เนี่ยหรือการปลดปล่อยให้เหลือศูนย์เนี่ยนะฮะเรือนกระจกให้เหลือศูนย์เนี่ยภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยซ้ำไปของเรานี่ยังช้าไปสิบห้านะสิบห้าปี
อืมอืม
นะฮะก็
ค่ะ หกสิบห้าค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าประเทศไทยเราก็ เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเพราะฉะนั้น การที่จะลด ก๊าซเรือนกระจกให้ได้เร็วเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าประเทศที่เขาร่ำรวยแล้วครับ
อืมค่ะทีนี้อ่ะก็มาถึงเรื่องของ CBAM แล้วมันมาเกี่ยวกับเหล็กอย่างไรแล้วมันจะกระทบกับการส่งออกหรือว่าอุตสาหกรรมเหล็กในบ้านเราอย่างไรบ้างคะดร.พรายพลคะ
ครับก็ต้องเล่าเป็นเบื้องต้นก่อนว่าสหภาพยุโรปเนี่ยนะฮะซึ่งมีอยู่สมาชิกอยู่ยี่สิบกว่าประเทศเนี่ยยี่สิบเจ็ดประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะ เขา เอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะฮะเขามีการกำหนด
ค่ะ
การ เกณฑ์การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆเนี่ยอย่างค่อนข้างเคร่งครัดและก็เข้มงวด นะฮะในประเทศของเขา เพราะเขาทราบดีว่า และเขาก็ตระหนักดีอย่างยิ่งเลยว่า ภาวะโลกร้อนเนี่ยมีผลกระทบ ทั้งกับเขาและกับโลกเนี่ยอย่างจริงจังนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ประกาศจริงๆแล้ว Net Zero ของเขาเนี่ยในปี สองพัน ความจริงก่อนปี สองพันห้าสิบ ด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขากำหนดอย่างนี้เนี่ย อุตสาหกรรมต่างๆ ที่ ผลิตสินค้าในประเทศของเขาก็จะต้องทำตามไอ้กฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นี้ด้วยนะฮะพูดง่ายๆก็คือพยายามที่จะลด การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกต่างๆ ในการผลิต นะให้ได้มากที่สุด นะโดยวิธีการต่างๆนานา อย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือมีตลาดก็เรียกว่าตลาดคาร์บอนเครดิต ตลาดคาร์บอนเครดิตก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าถ้าคุณสามารถที่จะลดคาร์บอนได้ลง
ค่ะ
เป็นจำนวนมากพอสมควรเนี่ย และถ้าทำได้ตามเกณฑ์ของเขาเนี่ยว่าจะต้องลดเท่านั้นเท่านี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นใบรับรองให้ นะฮะว่าคุณได้ทำดีในเรื่องเนี้ยอ่าคุณได้ทำบุญกับโลกเนี่ยพูดง่ายๆในเรื่องเนี้ย
ค่ะ
นะเพราะนั้นไอ้ใบรับรองอันนี้เนี่ยซึ่งออกประกาศโดย ภาครัฐก็ดีหรือว่าองค์กรที่เขารับรองเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปซื้อขายในตลาดได้นะฮะ
อืม
เพราะนั้น
ค่ะ
คนที่อยากจะซื้อใบรับรองอันนี้ก็คือคนที่อยากจะลดคาร์บอนแต่ทำไม่ได้ดีอ่า
ค่ะ
คนที่อยากจะขายคาร์บอน ใบรับรองคาร์บอนเครดิตอันนี้ก็คือผู้ที่สามารถที่จะลดคาร์บอนได้ ค่อนข้างดีอ่าเพราะนั้นก็จะมีการ
ค่ะ
ขายกันก็มีการตั้งราคาอะไรต่ออะไรกัน นะฮะแล้วเขาก็รัฐบาลเองก็มีกฎเกณฑ์ อยู่ออกมาเป็นระยะระยะว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย อ่ะปีนี้คุณจะปล่อยคาร์บอนได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรต่ออะไรและพยายามจะลดระดับการปลดปล่อยคาร์บอน อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ใบรับรองที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยที่เป็นคาร์บอนเครดิต
ค่ะ
มันก็จะมีราคา
ค่ะ
ที่สูงขึ้นเพราะว่า มีความเข้มงวดในการปลดปล่อยคาร์บอนมากขึ้นทุกทีทุกทีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เขามาดูว่าอันนี้เนี่ยเขาทำได้ในประเทศของเขาก็คือบังคับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมต่างๆนะฮะซึ่งปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยลงได้ อาอาจจะตามเกณฑ์ที่เขาต้องการและในที่สุดอาจจะเหลือศูนย์ในอนาคตเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะมีสินค้า บางประเภท ที่ผู้ผลิตเนี่ยบอกว่าโอ้ถ้ามาตั้งอยู่ ในสหภาพยุโรปเนี่ยเขาต้องลงทุนมากในการลดคาร์บอน เพราะนั้นก็จะย้ายฐานการผลิต ย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศ นอกสหภาพยุโรปหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดีย ไทย หรือมาเลเซียหรืออินโดนีเซียอะไรต่ออะไรพวกนี้ ซึ่งยังมีมาตรฐานในการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เข้มงวดเท่ากับของยุโรปเขา คือหย่อนยานเนี่ยพูดง่ายๆเราก็
อืมค่ะ
ยอมให้ปล่อยคาร์บอนเครดิตได้สมมติว่า แทนที่ยุโรปเขาจะจำกัดไว้สัก สามหน่วยอย่างนี้เป็นต้นเราก็
ค่ะ
โอกาสให้เขาปล่อยไปได้สักห้าหน่วยหกหน่วยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อ ผู้ผลิตสมมติเอาสินค้าเหล็กเลยก็แล้วกันนะครับ สินค้าเหล็กที่ยุโรปเนี่ยเมื่อเจอกับมาตรการเข้มงวดในยุโรป
ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนสูงก็จะย้ายฐานการผลิตมาสมมติในมาอย่างประเทศไทย ซึ่งมาตรฐานการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะหย่อนยานกว่า
อ่า ค่ะ
อ่าเพราะนั้นก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยถูกกว่า
ค่ะ
ค่าผลิตในยุโรป เมื่อผลิตในประเทศไทยแล้วก็จะส่งออกไปขายที่สหภาพยุโรป อ่าทีนี้ก็เกิดเรื่องขึ้นสินะพอประส่งไปขายเนี่ยก็จะไปตีตลาด ผู้ผลิตสินค้าเดียวกันในยุโรปนะซึ่งจะต้องแบกภาระในเรื่องการลดคาร์บอน
อืม
หรือ
ค่ะ
มีต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูง อันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นความไม่ยุติธรรมหรือความไม่เป็นธรรม นะสำหรับผู้ผลิต
อ่า
ในสหภาพยุโรป เพราะนั้นรัฐบาลของสหภาพยุโรปเขาเลยบอกว่าเอออย่างนี้ไม่ดี นะฮะมันเป็นการหลีกเลี่ยง
ค่ะ
การลด การปลดปล่อยคาร์บอน อ่าหรือในภาษาที่เขาเรียกกันก็คือเป็นเขาเรียก carbon leakage ก็คือการเป็นการ รั่วไหล
ไม่ให้คนรั่วอืม
การปลดปล่อยคาร์บอนก็คือ แทนที่จะ
ค่ะ
มาลดการปลดปล่อย ในยุโรป ก็มีการหลีกเลี่ยงไปปลดปล่อยในประเทศนอกยุโรป อ่าอันนี้ก็จะไม่แฟร์นะฮะแล้วก็ไม่ดีสำหรับโลกด้วยว่างั้นดีกว่านะครับเพราะนั้นเขาก็เลยตั้ง
ค่ะ
เป็นมาตรการ หรือกลไกประเภทหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Carbon Border Adjustment Mechanism นะมีตัวย่อว่า
ค่ะ
ซี บี เอ เอ็ม นะ ซี บีเอ
ค่ะ
เอ็ม หรือที่เรียกกันแบบง่ายๆคือ CBAM
ค่ะ
CBAM นะซึ่งถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยซึ่งอาจจะแปลไม่ค่อยได้ สื่อเท่าไหร่เนี่ยนะผมก็แปลแบบตรงไปตรงมาว่าเป็นกลไกการปรับคาร์บอน
ค่ะ ตรง
ข้ามพรมแดน อ่ากลไกอันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ ให้อำนาจกับรัฐบาลของสหภาพยุโรปเนี่ยสมาชิกสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถที่จะเก็บภาษีพิเศษหรือค่าธรรมเนียมพิเศษ กับสินค้า นำเข้าจากประเทศนอกกลุ่มสหภาพยุโรป ที่ มีการผลิตแล้ว คาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยเนี่ย สูงกว่า ค่าผลิตในสหภาพยุโรป เหล็กและเหล็กกล้าเนี่ยเป็นสินค้าที่
อืม ค่ะ
ในการผลิตเนี่ยต้องใช้พลังงานค่อนข้างมากไม่ว่าเป็นไฟฟ้าก็ดีถ่านหินก็ตามหรือแม้กระทั่งน้ำมันเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะตั้งเป้าเลยแล้วก็เลือกเอาสินค้าเหล็กเหล็กกล้าอลูมิเนียมซีเมนต์ไฟฟ้าไฮโดรเจนและปุ๋ย เป็นกลุ่มแรกเลย นะฮะที่จะอยู่ภายใต้ CBAM อันนี้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการของเขาก็คือ พูดง่ายคือมีการคำนวณอัตราภาษีพิเศษ CBAM เนี่ย ในกรณีที่สินค้าขาเข้าอย่างเช่นเหล็กอย่างเงี้ยสมมติเหล็กไทยอย่างนี้เป็นต้นนะที่ผมยกตัวอย่างในบทความเนี่ยนะฮะเหล็กไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าสมมุติว่าผลิตในประเทศไทย ปรากฏว่าปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ เท่ากับหนึ่งตัน ต่อการผลิตเหล็กหนึ่งตันหนึ่งต่อหนึ่งว่างั้นดีกว่านะ ในขณะที่สหภาพยุโรปเขาจำกัดในประเทศของเขาไว้ ศูนย์จุดแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อหนึ่งตันเหล็กกล้า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนก็มีส่วนต่างใช่ไหมฮะ ส่วนต่างของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยได้ ส่วนต่างนี้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้น ถ้าเราส่งสินค้าเหล็กของไทยไปเนี่ย ภายใต้กลไก CBAM เนี่ยเขาก็จะตรวจ แล้วจะบอกว่าเอ้ย คาร์บอนไดออกไซด์ที่คุณปลดปล่อยในการผลิตในประเทศไทยเนี่ยเหล็กประเภทนี้เนี่ย คุณปลดปล่อยถึงหนึ่งตันในขณะที่ ในสหภาพยุโรปเขาจำกัดไว้แค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดแปด ตัน เพราะฉะนั้น คุณปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เกินไป ศูนย์จุดสอง ตัน อ่าเพราะฉะนั้นคุณจะต้องโดนเก็บภาษีไอ้จาก ศูนย์จุดสอง ตันอันเนี้ย คำถามก็คือแล้วจะเก็บยังไง ศูนย์จุดสอง ตันอันนี้ ในกลไกของ CBAM ก็บอกว่าอ๋อนี่ง่ายเลยก็คือเอา ศูนย์จุดสอง ตันของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ไปคูณกับราคาของไอ้ใบรับรอง ในตลาด คาร์บอนเครดิตที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกละ อ่า
ค่ะ
คือในตลาดคาร์บอนเครดิตในยุโรปเนี่ยนะฮะ เขามีการซื้อขายเพราะนั้นเขามีราคาของเขา นะซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ราคาของ คาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งตันเนี่ยเท่ากับแปดสิบห้ายูโร อ่าแปดสิบห้ายูโรเนี่ย เป็นก็ก็หลายพันบาทนะนะฮะเพราะว่ามันคูณได้สามสิบแปด นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้น วิธีการคิดภาษี พิเศษในตอนนี้ณขณะนี้เนี่ยสมมุติถ้ามีการเก็บเนี่ยนะฮะ ก็เอา ศูนย์จุดสอง ตันที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกินเนี่ยไปคูณกับ แปดสิบห้ายูโรอ่าเพราะฉะนั้น
อืม
คูณแล้วก็จะได้สิบเจ็ดยูโร สิบเจ็ดยูโรนี่ก็คือภาษีพิเศษนั่นเองที่จะต้องเก็บจาก
ค่ะ
สินค้าเหล็ก
เพิ่มขึ้นไปอีกหกร้อยกว่าบาท
หกร้อยหกสิบสองบาทนะนับตามอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบัน
ค่ะ อ่า
นะซึ่ง
ค่ะ
เรา มีการคำนวณดูแล้วมันก็ทำให้ราคาเหล็กกล้านำเข้าเนี่ยจากประเทศไทยไปสหภาพยุโรปเนี่ย มี ต้นทุนที่แพงขึ้นประมาณสัก ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ามันก็ เท่ากับเป็นการชดเชยไอ้ส่วนเกินของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยไป แต่ว่าในแง่ของผู้ขายก็คือในแค่ประเทศไทยเนี่ย มันทำให้พูดง่ายเหมือนว่าโดนเก็บภาษีพิเศษเพิ่มขึ้นมานะ นะเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ไอ้ยอดขายอะไรต่างๆหรือความสามารถในการแข่งขันในตลาดยุโรปของเราก็จะ ลดน้อยด้อยลงไป นะอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรค
ค่ะ
ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยว่านี่คือเหล็กนะ ที่จะโดนภาษีพิเศษตรงนี้นะแต่ว่ายังมีสินค้าอื่นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดร.ไพพลคะพอดีเหลือเวลาประมาณสี่นาทีเราต้องตัดเข้าข่าวสั้นต้นชั่วโมงตอน สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตรงเป๊ะเลยแต่ว่าอยากจะทิ้งท้ายเพราะว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยไทยไปยุโรปไม่เยอะแต่เทรนด์เนี่ยมันก็จะมาแล้วล่ะมันจะไปกระทบกับสินค้าหมวดอื่นๆที่ส่งออกไปยุโรปอย่างไรบ้างนะคะและต้องเตรียมรับมืออย่างไรนะคะ
จริงๆแล้วเหล็กเหล็กกล้ากับอลูมิเนียมเนี่ยรวมกันจากประเทศไทยไปสหภาพยุโรปเนี่ยมีมูลค่าประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
การส่งออกทั้งหมดไปยุโรปเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ
อืม
เพราะนั้นมันยังน้อยอยู่
ค่ะ
และจริงๆการเก็บเนี่ยเขาจะเริ่มเก็บอีกสองปีข้างหน้าตอนนี้เขาเตรียมการอยู่นะฮะ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือมันจะมีโอกาสมากเลยที่เขาจะขยายเพิ่มสินค้านะฮะคือไม่จำกัดอยู่เฉพาะหกชนิดเนี่ยจะเพิ่มเป็นอีกหลายชนิดเลยรวมทั้งสินค้าเกษตรด้วย
ค่ะ
แล้วไม่ใช่สหภาพยุโรปที่จะทำอย่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็จะทำออสเตรเลียก็จะทำเพราะฉะนั้นการส่งออกของประเทศไทยก็จะเจอเจอปัญหาประเภทนี้เราต้องเตรียมการยังไง ประเด็นแรกเลยคงจะต้องมีการคำนวณหาไอ้การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีการผลิต ในเหล็กเหล็กกล้าของประเทศไทยและในสินค้าอื่นที่จะโดน CBAM ตรงนี้นะให้มีความชัดเจนว่า เราใช้ พลังงานเท่าไหร่พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นยังไงพลังงานสะอาดมากน้อยแค่ไหนเสร็จแล้วต้องมีแผนที่จะลด การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล เพิ่ม การใช้พลังงานสะอาดและก็ประหยัดพลังงานในการผลิตให้มากเพื่อที่จะลด
อืม
ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ให้ใกล้เคียงกับ ข้อกำหนดของ CBAM ในสหภาพยุโรปให้ได้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องจ่ายภาษี
ค่ะ
CBAM ให้มันมากจนเกินไปครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะต้องเตรียมการครับ
ค่ะ ค่ะแหม บี ซี จี ของเรามาทันแล้วก็พอที่จะรับมือกับเรื่องของ CBAM ไหมคะ
ก็ทางภาคเอกชนเขาก็ active นะเขาก็ตื่นตัวในเรื่องนี้นะฮะผมเป็นห่วงเฉพาะภาครัฐเท่านั้นเองเพราะภาครัฐเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ภาษาชาวบ้านคือดีพูดอ่ะนะดีแต่พูดนะฮะกว่าจะทำไอ้
ค่ะ ค่ะก็ไม่
บี ซี จี บ้าง จะออกกฎหมายเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบ้างอะไรแต่อะไรส่งเสริมพลังงานทดแทนเนี่ยแต่ถ้าดูจริงๆแล้ว
ค่ะ
ทำไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ว่าผมใช้คำว่าอัตราความเร็วในการเคลื่อนขับเคลื่อนเนี่ยช้าเกินไป ช้าเกินไป
ค่ะ
ผมก็ยกตัวอย่างในบทความบอกว่าไอ้เนี่ยไอ้แผน พี ดี พี เนี่ยแผนพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
พลังไฟฟ้าค่ะ
รัฐ แผน อีกสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยแผนนี้เนี่ยยัง จะต้องใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลมากกว่าครึ่งหนึ่งของเชื้อเพลิงทั้งหมด ที่ใช้ใน
อ่า
ในการผลิตไฟฟ้านะอีกสิบห้า
ค่ะ
ปีเนี่ยเชื้อเพลิงฟอสซิลจะต้องลด ต่ำกว่าครึ่งแล้ว นะแต่ว่าแผนนี้ก็ยังดันทุรังพยายามที่จะใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลให้มากอยู่
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งผมเป็นห่วงก็อยากจะเรียกร้องให้ให้รัฐบาลช่วยดูตรงนี้มันมีความสำคัญเพราะว่าถ้าไฟฟ้าของเราเนี่ยใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลมาก
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมเหล็กของเราซึ่งใช้เชื้อใช้ไฟฟ้าในการผลิตมาก เขาก็จะมี คาร์บอนไดออกไซด์ในเนื้อการผลิตของเขามากด้วย อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ที่
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารัฐสามารถที่จะช่วยได้เนี่ยมันก็จะช่วยอุตสาหกรรมอย่างเช่นเหล็กและเหล็กกล้าด้วยครับคือทำให้
ค่ะ
ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดมากขึ้นครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะดร.พรายพลคุ้มทรัพย์นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ